พวกเราอยากให้เปิดด่านและปิดด่าน ฮะ โอ้โหมีใครบอกอยากให้เปิดยกมืออุ้ยตายแล้วอย่างนี้ใครมันจะไปเปิดแล้ว
ไม่คือไม่ นายกไม่คอม คุกเข่าบอกว่าไม่ให้เปิดด้านเขาฟังเป็นแบบเสียงประชากร
ไอ้เขมรตัวนี้
ว่าใครอยากให้เปิดด่านไหมใครอยากให้เปิดด่านไหมยกมือ
ผมว่าตอนที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยเนี่ย น่าจะเคยโดน เขาจิกหัวก็เลยแบบมีปมด้อย เครียดมากนะครับ สบายดีสวัสดีครับทักทายทุกท่านที่เข้ามาติดตามอยู่กับผมเทพโยกครับพี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณ ช่วง สี่ห้าโมงเย็นทักทายพี่น้องสู่คนครับ ก่อนหนึ่งครับเป็นอย่างนี้ฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง เขมรตัวนี้ก็ตัวท็อปนะตัวท็อป อ่าปากจัด กว่าไอ้บอยนะครับอ่า ดูท่าทางน่าจะโคเคยโดนนะเคยโดน โดนเขาอัดเขาอัดตูดด้วยมั้งนะฮะตอนที่อยู่เมืองไทย อ่าก็เลยมีอารมณ์โกรธมากนะฮะทำออกมาแต่ละคลิปเนี่ยโอ้โห เหมือนโกรธมาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะครับเดี๋ยวลองไปฟังคลิปเขาพูดถึง อ่าคุณอนุทินนายกรัฐมนตรีไทย
พวกเรา อยากให้เปิดด่านและปิดด่าน ฮะ โอ้โหมีใครบอกอยากให้เปิดยกมืออุ้ยตายแล้วอย่างนี้ใครมันจะไปเปิดแล้ว
ไม่คือไม่ นายกไม่คอม คุกเข่าบอกว่าไม่ให้เปิดด้านเขาฟังเป็นแบบเสียงประชากรว่าใครอยากให้เปิดด่านไหมใครอยากให้เปิดด่านไหมยกมือหน่อยไม่มีใครยกมืออะไรอย่างเงี้ย มึงไม่เปิดแล้วแต่มึงปิดถาวรไปเลยไม่ต้องปิดสี่เดือนไม่ต้องปิดห้าเดือนก็ปิดตลอดชาติไปเลยให้มันรู้ไปว่าเศรษฐกิจใครมันเฟยเศรษฐกิจใครมันแย่ขนาดไหน ให้มันรู้กันแล้วกันมึงก็ให้ปิดไปเลยประชากรเสียงเดียวกันเลยแบบไม่อยากให้เปิดเหมือนกันปิดไปเลยปิดตลอดชาติไปเลยไม่ต้องเปิดหรอกทำกำแพงกันไปเลยทำกันไปเลยไม่ต้องเปิดให้มันรู้ไปว่าเขมรมันมีอะไรกินแล้วคนขอประเทศขอทานมันจะมีอันจะกิน
ดูคำพูดคำจานะครับ สำคัญตัวเองมากนะเขมรกูละงงมากเลย นะครับ มึงไม่รู้กลุ่มชาติพันธุ์มึงมึงยังไม่รู้กลุ่มชาติพันธุ์ตัวเองกูงง นะ ออกมาโต้ออกมาพูดนะครับ ประเทศมึงมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นมันก็เป็นแค่ประเทศขอทานประเทศหนึ่ง มีแต่คนยากคนจน ปิดจะเปิดจะปิดด่านนะครับคนไทยเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนนะครับ อ่า ถ้าไม่มีเขมรเข้ามาทำงานในประเทศไทยเลยเอออาจจะไม่มีดราม่า นะ ไอ้ที่บรรดาพวกอินฟลูเอนเซอร์หรือไอ้ฮุนเซนออกมาพูดนะ ตราบใดที่ยังมีเพื่อนร่วมชาติมึงเขมรมึง ที่มาทำมาหาแดกในประเทศไทยพยายามลักลอบเข้ามาในประเทศไทย ยังไงมึงก็ดูยากจนกว่าประเทศเขา นะ ยังไงมึงก็ดูล้าหลัง สิ่งที่มันพูดอ่ะ เวลาที่มึงมานั่งพูดนะมึงเอาเวลาไปหัดไปมองเพื่อนร่วมชาติของมึง ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์ศรีสะเกษ อุบล หรือแม้กระทั่งสระแก้วนะฮะ เขาหนีเข้าไทยทุกวันทุกวัน ถ้ามึงเก่งจริงมึงคิดว่าเขมรมีศักยภาพจริงๆมึงต้องช่วยเพื่อนร่วมชาติตัวเองให้ได้ก่อน เหมือนที่ไอ้ฮุนเซนบอกว่าปิดไปเลยสักร้อยปีเขมรไม่มีวันล้มสลายไอ้ฮุนเซนมันไม่ล้มสลายหรอกมันมีเงิน แต่ปัญหาว่าคนในมันคนของมันน่ะ ที่มาสร้างความเดือดร้อนอยู่ในประเทศไทยอ่ะ มันต้องโชว์ความเป็นผู้นำของเขมรให้เห็นนะว่า โอเค อ่าเรียกเขมรกลับให้หมดเลยไม่ให้เหลือสักคนในเป็นในประเทศไทยในแผ่นดินไทย ผมว่าประเทศไทยเขาจะได้ล้าง เขาจะได้ล้างประเทศ นะ จะได้ไม่ต้องรับคนเขมรเข้ามาทำงานในไทย มองไปที่ชาติอื่นดีกว่าผูกสัมพันธไมตรีกับชาติอื่นดีกว่า ไม่เห็นจะมีความจำเป็นทุกคนเห็นยังไงครับ ประเทศไทยไม่มีความจำเป็นจะต้องไปฟื้นความสัมพันธ์ กับประเทศกัมพูชา นะ คือ มันไม่เห็นเป็นไรในโลกนี้มันก็มีหลายประเทศที่มันมีความบาดหมางกันเหมือนเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือเขาก็ไม่ได้มีทูต ระหว่างประเทศ แล้วก็ไม่มีการสัมพันธไมตรี มันไม่ใช่เกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือสองประเทศมีหลายประเทศไม่จำเป็นเลย ประเทศไทยในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นประเทศแรกในอาเซียน ที่ไม่ต้องไปผูกความสัมพันธ์กับเขมรผู้นำเขมรคนเขมรนะครับ เพราะนิสัยและสันดานคนเขมรน่ะชอบ คิดว่าตัวเองนี่เหนือไทย คิดว่าตัวเองเนี่ยอ่าตามไทยทัน อ่าดีกว่าไทยซะทุกเรื่องตอนนี้อ่า แต่ในที่สุดมันก็ดีแต่ปากเหมือนกับผู้นำของมันนั่นแหละไอ้ฮุนเซน อ่าไอ้เขมรตัวนี้ เต็มที่อ่ะพูดได้ตั้งแต่อยู่ในห้องนั่นแหละที่จริงแล้วก็เสียว เสียวไปไหนมาไหนในกัมพูชาก็เสียวเพราะอะไรก็คนไทยก็เยอะแยะ ในประเทศกัมพูชา เหมือนกับเหมือนกับไอ้บอยแหละนะ ไอ้บอยที่อ่าไปพูดพาดพิงหรือพูดถึงคุณอาริวัฒน์เนาะ นะครับ ไอ้บอยมันก็เสียวนะนะครับ ในประเทศเขมรในประเทศลาวหรือในประเทศไทยก็แล้วแต่ มันไม่มีอะไรปลอดภัยหรอกครับประเทศนี้ สามสี่ ประเทศในอาเซียนเราเนี่ย พม่าก็แล้วแต่มันพูดถึงเรื่องเงินนะครับ ผู้นำเขาไม่ได้คุ้มครอง ไอ้อินฟลูเอนเซอร์เขมรทุกคนนะ นะครับเหมือนในสปป.ลาวก็เหมือนกัน ลองพูดอะไรที่พาดพิงหรือใดๆก็แล้วแต่อย่าคิดว่าปลอดภัยนะ ไม่ได้มีความปลอดภัยเงินเป็นจุดสำคัญที่สุด นะครับ อ่าบรรดาพวกอินฟลูเอนเซอร์เขมรที่ออกมาพูดกันเนี่ย ถามว่าพูดไปตอนแรกๆก็เหมือนพูดเป็นคอนเทนต์ อ่าพูดไปพูดมานะมันกลายเป็นเลยเถิดนะฮะเลยเถิด แล้วสร้างความบาดหมาง ทีนี้เรื่องข้อตกลงนะครับ ข้อตกลงที่ไม่ให้มีการยั่วยุปลุกปั่น ไอ้ฮุนมาเนตเป็นคนอ่าเป็นคนเสนอนะครับในการประชุม ฮุนมาเนตบอกว่าจะไม่ให้มีการปลุกปั่นทางโซเชียลมีเดีย อ่าโซทางโซเชียลนะครับ ก็เลยทำให้ข้อตกลงนั้น หลังจากประชุมเสร็จนะครับโอ้โห เปิดมาไม่เจอแต่ละคลิปนะฮะตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา ทีนี้ก็ยกยกยกเลิกกันนะครับ ยกเลิกการประชุมอย่าไปหารือระหว่างสองประเทศ ก็ไม่เห็นได้ช่วย ให้ทุกอย่างมันเงียบลงนะครับ อ่า ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยก็บอกว่าอยู่แถวบ้านหนองหญ้าแก้วก็ยังวุ่นวายเหมือนเดิมนะ นะครับเขมรก็ยังหลั่งไหลกันเข้ามา อ่าม็อบเขมรเพราะว่าฮุนเซน อ่า action ออกมาบอกว่าปิดร้อยปีเขมรก็ไม่ล้มนะครับ แต่ฮุนเซนบอกว่าบ้านหยองหนองหญ้าม้าอะไรนะหนองจานหนองหญ้าแก้วอะไรพวกนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับไทยเลยเป็นพื้นที่ของประเทศเขมรหมดเลย ทหารไทยควรที่จะรื้อลวดหนามแล้วถอยออกไปมันเป็นพื้นที่ของชาวบ้าน นะเห็นไหมหักมุมไปคนละมุมเลยนะครับปัญหาแบบนี้มันไม่จบหรอกนะครับ อีกประมาณนู่น ห้าสิบปีมันเป็นอย่างเงี้ยห้าปีสิบปียี่สิบปีก็ไม่จบนะฮะ ถ้าผู้ที่มีอำนาจสองประเทศไม่คุยกันตกลงกันได้ครับทุกอย่างมันก็ไม่จบนะฮะ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามฝากกดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ